สวัสดีเพื่อนๆมานี้ จะพาไป ดูปลา เมื่อคืนปังปิดปลาไว้ ไปดูกัน
ตายเม็ดทิ้งขึ้นข้างบนเลย
สุดไปแล้วหนึ่งตัวเพื่อนๆมาดูขั้นต่อไป ส่วนมากถ้าเราไม่ค่อยมาเดินดูนะเพื่อนๆมันก็จะพัน กิ่งไม้ใบหญ้าแล้วมันก็จะหลุดไปเลยนะเพื่อนๆมองไปไกลๆมันเพื่อนเห็นวิว แต่เช้านะเสียงนกเสียงกา ดูไปขั้นสุดท้ายนะประมาณสักสามทุ่มนั้นเพื่อนเราเราก็ง่วงนอนนะแล้วเราก็ไม่ได้ไปดูต่อ ดูขั้นต่อไปกันเลยเพื่อนๆ
โอ้โหตายกันเลยวะจริงวะ ดุวะ
อันนี้ก็จะเป็นปลาดุกนะเพื่อนๆระวังมันจะยักยั้งใส่เรานะอันตรายมาก ปกติเราเราจะเดินดูทุกสามสิบนาทีนะเพื่อนๆแต่มาคืองงมากจริงๆแล้วก็ปล่อยถึงชั้นเช้าแล้วเราก็มาดูตอนเช้านะ
หากโลกนี้ไม่มีเราเราที่ตั้งอยู่ ความน่าเกลียดความงดงามจะมีไหม หากเราไม่มีสายตาที่มอง ท้องฟ้าและท้องทะเลจะเป็นเช่นไร เมื่อท้องฟ้า
ในส่วนของผลงานเมื่อคืนนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเอาไปลงไว้ที่ท้ายคลิปนะเพื่อนๆแล้วเราจะไปดูกันอีกหมายหนึ่งเพื่อนๆเราปักไว้ติดสามทีนะ ไปกันละ
หากเราไม่มีสายตาที่มอง ท้องฟ้าและท้องทะเลจะเป็นเช่นไร เมื่อท้องฟ้าที่เรามองเป็นสีคราม แต่ครามได้เป็นสีของมันจริงๆไหม หรือเกิดจากเพียงระยะทางที่มันแสนไกล แล้วเรามองจากตรงนี้ด้วยสายตา
ตรงนี้ก็จะเป็นไม้ที่สองของเรา ดูทรงเร็วน่าจะพันปลาโคมุดเรือ จะได้ไหมนะ ดึงดึงดึง มาลุ้นกันแผ่นแผ่น
อะไรวะตัวเล็กนิดเดียว ท่อน ปลาเด็กเฮ้ย
แฮนด์แดนปาสติก
โอ้เกาะกินตาจนกินตาทดเลยเนาะ
ภาษากลางเรียกปลาหมอ ตัวใหญ่อยู่เด้อ
ฉันก็มอง
ตีนเกี่ยวมือ
มันอย่างนั้น ความคิดพลันจมไปในความหมายแล้วฉันก็มอง มันอีกครั้ง ความรักในใจเราใหญ่ไม่คลาย อย่างสายรุ้งนั้นมันก็มีความงามอย่างสายรุ้ง
ดูสิ
ท้องทะเลนั้นมันก็มีความงามอย่างทะเล
ผ่านกันเป็นคนมออ้อยเลยเป็นแผน
แต่ความงดงามนั้นใส มันอยู่ที่ใครเป็นคนผู้มองอยู่ เหมือนอย่างกับคุณที่สวยได้อย่างนั้น เพราะมีฉันมองอยู่ ใช่ไหม เป็นตัวของเราเท่านั้นเข้าใจมันไปเอง ใช่ไหม คือใจของเราเท่านั้นวาดมันขึ้นมาเอง สายรุ้ง ท้องฟ้าทำไมไม่ตาของเราเข้าไป สัมผัสกับมัน
บาดได้แฮมตัวแล้วบาสติกไง
เฮ้ยตัวเยอะเยอะเงา เดี๋ยว แรงเยอะ ตายยากนะปลาเนี่ย
ตายยากเหมือนคนอะเนาะ ตอนสายๆเรามานั่งตกก็ได้เนี่ย
ตกตรงนี้เลยเนี่ย
อืม
ไปเป็นพรานลง ไปดูไม้ที่สามกันละ อยู่สวยไหมเป็นแพลน ทุ่งข้าว กับยอดเขาสวยๆ บรรยากาศดีในตอนเช้า
โอ้กูจะเบลอเลยว่ะ
อะไรเอ่ย ปู ปูนา
กินเนี่ย ดุเลยเฮีย
ดุสิ กับเธอ
ที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า ที่แท้มันมีอยู่จริงๆไหม หรือมันเป็นเพียงอาการที่เรามีสายตาที่มองอยู่สิ่งนั้นจึงเป็นสิ่งนั้นขึ้นจริงๆ
ตรงนี้มันมาเลยนะเป็นพระมหานีหล่อจิงลีใจ ได้ประชอนนะ เดี๋ยวเย็นนี้คิดว่าน่าจะได้ออกมาใส่ อีกรอบ แต่จะลองใส่ เขียดหน่อยนะเพื่อนๆ ป่ะ
เหมือนสายรุ้ง
ได้เวลา กลับไปชมผลงานของเมื่อคืนที่บ้าน
ที่เรามองอยู่ เมื่อหายไปความงดงามอยู่ที่ไหน นางเอกสวยแต่เมื่อละครจบ อวสานและความงดงามอยู่ที่ใด แล้วฉันก็มอง มันอย่างนั้น ความคิดพลันจมไปในความหมายแล้วฉันก็มอง
เดี๋ยวหนูหนุ่ยจะทำการเทน้ำ ให้ดูปลาที่ได้เมื่อคืนนี้นะเพื่อนๆ หนูหนุ่ยก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้หนูหนุ่ยทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ